สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนปั้มยอดแชร์นะครับ แพลตฟอร์ม TikTok นะทำยังไงนะครับ มีกี่ขั้นตอนนะครับ ก็สามารถทำตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ไปพร้อมกันได้เลยอย่างแรกนะครับ ก็เข้าไปที่ Google ก่อนพิมพ์เว็บไซต์ kmm-ts นะครับ เว็บไซต์อยู่อันแรกเลยนะ ไปคลิกเข้าไปเลยนะ พอคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ไปกรอกชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีนะ กดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ กรอกชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ถ้ากรอกครบทั้ง 4 ช่องนี้แล้วนะครับ ให้ติ๊ก 2 ช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อทำการสมัครสมาชิกนะครับ พอสมัครกันแล้วนะครับ ก็ลงชื่อก็ใช้กันเลย นี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ KMM นะครับ เราก็มาดูที่หมวดหมู่ก่อนเลยนะ หมวดหมู่นะครับทางเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ สิ้นสุดวันที่ 30 เมษายนนะครับ ก็คือสิ้นเดือนนี้นั่นเองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มาดูโปรโมชั่นกันก่อนได้เลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ ผมก็จะมาแนะนำอย่างอื่นก่อนนะครับ ก็จะมี Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับ ที่เป็นบริการแนะนำอยู่นะครับ ทั้ง 4 อย่างนี้ แล้วก็มีFacebook อื่นๆอีกนะครับ แล้วก็มี TikTok นะครับ เป็นหมวดหมู่แยกออกมาเนาะ แล้วก็มีแพลตฟอร์มอื่นอีกนะครับ ก็เลือกกันดูกันได้เลย ส่วนผมก็จะมาที่ TikTok บริการแนะนำอันนี้นะครับ แล้วก็ดูการบริการนะครับ ก็จะมีอยู่เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มวิวนะครับ ปั๊มคนถูกใจ ปั้มแชร์นะครับ ปั้มแชร์ ปั๊มบันทึก ปั๊มคอมเมนต์อะไรก็อยู่ในหัวข้อนี้นะครับ TikTok บริการแนะนำนะ ผมก็จะมาปั้มแชร์นะครับ ก็จะเป็นเลือกอันแรกไปนะครับ พอคำอธิบายขึ้นมานะ ให้ทุกคนอ่านคำอธิบายตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหัวข้อลิงก์ ลิงก์ก็ง่ายๆเลยนะครับ เป็นลิงก์วิดีโอนั้นนั่นเองนะครับ กด copy ลิงก์ด้านบนนะครับ กดวาง แล้วก็เจอหัวข้อปริมาณนะครับ ปริมาณก็ขั้นต่ำอยู่ที่ 100 นะครับ สูงสุดก็ 1 ล้านนะ ก็เลือกปริมาณที่พอใจได้เลย แต่ผมก็จะมาปั๊มขั้นต่ำให้ดูเฉยๆนะครับ พอค่าบริการเด้งขึ้นมาแล้วนะ ให้ทุกคนทำการนะครับ สั่งซื้อได้เลยนะครับ อันนี้ พอสั่งซื้อแล้วนะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ให้ทุกคนทำการรอแชร์ขึ้นได้เลยนะครับ ระบบก็จะเติมให้อัตโนมัติเลยนะ ให้ทำการรออย่างเดียว ก็ง่ายๆนะครับ มีเพียงไม่กี่ขั้นตอนจริงๆนะครับ เว็บไซต์นี้ก็ซื้อง่ายด้วย ใช้งานง่ายด้วยนะครับ ในระหว่างที่รอนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูประวัติการสั่งซื้อก่อนนะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะมีเลขรหัสออเดอร์บอกนะครับ สถานะรอการดำเนินการนะ แล้วก็ที่เหลืออยู่ 100 นี่คือปริมาณนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการบริการบอกนะว่าเราเลือกอะไรไป ค่าบริการก็มีนะครับ กับหัวข้อลิงก์นะครับ ก็จะเป็นประวัติการสั่งซื้อย้อนหลังนั่นเองนะครับ ที่เราสามารถเข้ามาดูกันได้นะ หัวข้อต่อไปนะ เป็นการเติมเงิน การเติมเงินนะ มีอยู่ 5 ช่องทางนะครับ สแกน QR Code True Money Wallet อั่งเปา Wallet Crypto และ Perfect Money นะครับ เดี๋ยวผมสแกน QR Code ให้ดู กรอกจำนวนเงินลงไปก่อนนะครับ กดเติมเงินได้เลย หน้าต่างสแกนขึ้นมาแล้วนะให้ทุกคนนะครับทำการสแกนให้เรียบร้อยเลยนะครับเมื่อกี้ขออภัยนะครับเมื่อกี้ติดอ่างนิดหน่อยนะ ก็สแกนเสร็จแล้วนะจำนวนเงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะ ประมาณ 30 วินะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ แค่รออย่างเดียว หัวข้อสุดท้ายไม่ได้หัวข้อสุดท้ายนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับเป็นการบริการของเรา การบริการตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้ทุกคนเลือก เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ทุกคนทำการดูกันเอาเองเนาะเพราะผมจะไม่มาเจาะจงตรงนี้นะครับ เพราะว่าหัวข้อมันเยอะเกินไป ไม่งั้นคลิปวิดีโอมันก็จะยาวเกินไปนะครับ เอาเป็นว่าถ้าทุกคนเลือกแล้วนะติ๊กดาวเอาไว้นะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดด้านขวานะครับ ให้ทำการอ่านบริการให้เรียบร้อยเลยนะครับ ถ้าอ่านครบแล้วนะครับ ก็สร้างคำสั่งซื้อได้เลย ถ้าไม่มั่นใจในการสร้างคำสั่งซื้อนะครับให้มาที่ติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้นะครับ จะเป็นติดต่อสอบถามแอดมินโดยตรง ช่องทาง LINE นะครับ จะเป็น Line @kmm-ts นะครับ ใส่แอดนำหน้าทุกครั้งนะครับที่แอดไป หรือไม่ก็จะกดลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะสแกน QR Code ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันก็จะสะดวกดีกว่าเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ ไม่อยากแอดไลน์หรือว่าไม่อยากติดต่อทางไลน์นะครับก็ให้มาตรวจช่วยเหลือตรงนี้นะ จะเป็นแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะให้ทำการตอบอยู่นะครับ ให้เขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับ กดส่งตัวได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้า ขอเร่งความเร็ว ขอเติมยอดลดนะครับ หรือว่าขอยกเลิกออเดอร์นะครับ ก็สามารถทำรายการกันได้เลยนะครับ ทั้ง 2 อันเลยนะ ทั้งในไลน์ทั้งในเว็บไซต์เลย ไปหัวข้อสุดท้ายกันนะครับ เป็นการแนะนำเพื่อน การแนะนำเพื่อนนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ Copy ลิงก์ของคุณส่งให้เพื่อนนะ อัตราค่าแนะนำนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 5% นะครับ ถ้าเพื่อนฝากยอดเติมเงินเข้าเว็บไซต์เท่าไหร่นะครับ เราก็จะได้ 5% จากตรงนั้นเลยนะครับ ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับทางเว็บไซต์ก็หมดแล้วนะครับ ที่ผมจะมารีวิว ผมขออนุญาตกลับไปดู สิ่งที่เราปั๊มไว้เลยดีกว่านะครับตอนนี้ผมก็อยู่หน้าวิดีโอเราแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ กด refresh ก่อนสักหนึ่งที ถ้ายังไม่ขึ้นอีกให้ทำการรอก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยแล้วกันนะครับ ไม่งั้นก็จะรอนานเกินไปนะ จะตัดไปตอนที่ยอดแชร์มาเลยนะครับ แล้วครับก็รอมาสักพักหนึ่งนะครับ ยอดแชร์ก็ได้ทำการขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็น 100 แชร์แบบนี้นะฮะหน้าตาก็จะอย่างนี้เลย ถ้าทุกคนนะครับอยากปั๊มแชร์ปั๊มไลค์นะครับ หรือว่าปั๊มผู้ติดตามนะ ก็สามารถทำรายการกันได้เหมือนกันนะครับ ก็เข้าไปใน Google พิมพ์เว็บไซต์ kmm-ts นะครับ หรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ